ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันอย่างมากสำหรับคลิปของสาวเขมรชุดทหารรองเท้าส้นตึก ที่เดินทางมาให้กำลังใจทหารชาวกัมพูชา จนกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน ซึ่งที่ผ่านมาคนไทยก็ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องรองเท้าที่ถูกนำมาทำคลิปล้อเลียน เพราะมันดูไม่ได้เข้ากับชุดทหารที่จะไปออกรบ แต่มันดูเหมือนหางเครื่องที่กำลังจะขึ้นเวทีซะมากกว่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลงไทยเขาท่องไปทุกสงครามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลักกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายตกไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหาย ขาดแคลนทุกห่วงห่วงไม่ดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม
แน่นอนว่าหลังคนไทยออกมาล้อเลียนแบบนี้ก็ทำเอาสาวเขมรชุดทหารรองเท้าส้นสูงไม่พอใจอย่างมาก ออกมาไลฟ์สดฟาดกลับโดยไม่พอใจ2เรื่องหลักๆ คือ 1. โดนล้อเลียนท่าตะเบะมือแอ่น 2. โดนล้อเป็นทหารแต่ใส่รองเท้าส้นสูง ในคลิปนางโวยวายเสียงดัง ทหารกัมพูชามีเกียรติมีศักดิ์ศรี ล่าสุดข้อมูลมาใหม่ เธอไม่ได้ชื่อวันมรณา แต่เธอชื่อว่าเชงเสยรวด และเธอก็ไม่ได้เป็นทหารด้วย ทางผู้จัดการออนไลน์นำเสนอความจริงอีกมุมหนึ่งของสาวใหญ่ชุดทหาร ที่หลายคนคิดว่าเธอชื่อวันมรณา ซึ่งแท้จริงเธอชื่อว่าเชงเสยรวด ไม่ได้เป็นทหาร และก็ไม่ได้เป็นเมียนายทหารแต่อย่างใดที่หลายคนเข้าใจ เธอเป็นเพียงแม่ค้าออนไลน์ขายเครื่องสำอางเพียงเท่านั้น เชงเสยรวดหรือที่ชาวเน็ตกัมพูชาเรียกว่าเลิฟลยา มีชื่อเสียงจากการขายของออนไลน์อวดไลฟ์สไตล์สวยหรูอู้ฟู่ รวมถึงเป็นที่ชื่นชมในการทำคอนเทนต์เชิงทำการกุศล ช่วยเหลือคนยากไร้คนแก่และมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆ อย่างกรณีล่าสุดกับคอนเทนต์ไปส่งของช่วยเหลือทหารชาวกัมพูชา ส่วนสามีของเชงเสรีรสก็ไม่ได้เป็นนายทหารมีชื่อว่าเฮงกิมเฮียงทำธุรกิจและทำคอนเทนต์ร่วมกับเมีย ซึ่งดูเหมือนว่าเข้าใจผิดทั้งหมดกับตัวเธอและสามี จะมาจากที่ทั้งสองชอบใส่ชุดทหารเมื่อไม่นานมานี้ เพราะปกติแล้วคนไทยเราจะไม่ใส่ชุดทหารหรือชุดข้าราชการของหน่วยงานใดเด็ดขาด ถ้าไม่ได้ทำงานในหน่วยงานนั้นสังกัดนั้นจริงๆ แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่การสวมคอสเพลย์ของเธอมันสร้างปัญหา ที่ผ่านมาเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ เชงเสยรวดเกือบถูกถอดตำแหน่งออกยาอันทรงเกียรติ ตำแหน่งที่พลเรือนสามารถได้รับจากกษัตริย์กัมพูชา จากการทำความดีความชอบ ซึ่งปัจจุบันก็มีนักธุรกิจจำนวนมากที่ได้รับตำแหน่งนี้ เนื่องจากบริจาคเงินจำนวนมากให้กับรัฐบาลหรือช่วยเหลือสังคม ที่ผ่านมาเชงเสยรวดเคยเข้างานครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง เพราะเธอดันทำคอนเทนต์สวมชุดพระนางอินทรเทวี มเหสีเอกลำดับที่2ในพระเจ้าชัยวรมันที่7 ซึ่งคนเขมรให้ความเคารพนับถือ และคอนเทนต์ดังกล่าว สร้างความไม่พอใจให้กับคุณหญิงฮุนศรีนาค น้องสาวของสมเด็จฮุนเซน จนโดนคุณหญิงออกมาตำหนิโดยตรงถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แถมคุณหญิงยังให้สมาคมออกยาแห่งชาวกัมพูชา ทบทวนคุณสมบัติของเชงเสยรวดด้วยเนื่องจากพบว่าเชงเสยรวดอาจแอบอ้างผลงานของคนอื่น เพื่อให้ได้ตำแหน่งออกยา คุณหญิงฮุนศรีนาคบอกว่าเชงเสยรวดขโมยผลงานของพี่ชายเธอฮุนเนง อดีตนายกชาวกัมพูชา ซึ่งเป็นพี่ชายของสมเด็จฮุนเซน ไม่ว่าจะเป็นปูถนนคอนกรีต การสร้างมัสยิด ซึ่งรวมเป็นเงินกว่า 700,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 22 ล้านบาท หลังจากนั้นไม่นานเชงเสยรถก็รีบออกมาขอโทษและยอมรับในทุกประเด็นที่คุณหญิงตำหนิ อย่างไรก็ตามหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า ไอคอนเทนต์ช่วยทหารชาวกัมพูชาล่าสุด อาจเป็นการทำไปเพื่อเอาใจผู้มีอำนาจ และลบภาพลักษณ์อันเสื่อมเสียในอดีตที่เธอเคยก่อก็เป็นไปได้